มะพร้าวทะเลในสวนนุนุตมีทั้งหมด36ต้นที่เป็นเพศและออกลูกอย่างที่เห็นเนี่ยมีตัวผู้เนี่ย4ต้นตัวเมีย7ต้นที่เหลือเนี่ยยังไม่รู้เพศแต่คงจะรู้เร็วๆนี้เพราะแต่ละต้นเนี่ยก็ปลูกใกล้ๆเคียงกันใช้เวลาเนี่ยก็ประมาณตอนนี้20กว่าปีก็จะออกลูกแล้ว ครับแต่ส่วนใหญ่จะประมาณ30ปีใช้เวลาเนี่ยประมาณห6ปีกว่าที่ท่านเห็นที่เราเก็บออกมาเนี่ยตั้งแต่เป็นผสมพันธุ์แล้วเนี่ย5-6ปีกว่าจะจัดได้ถึงขนาดนี้และเพาะเม็ดเนี่ยใช้เวลา1ปีครึ่งถึงอ2ปีกว่าจะออกเป็นต้นลักษณะของต้นเนี่ยก็เหมือนกับต้นตาล คือลากนี้จะลงไปก่อนแล้วลำต้นนี้จะขึ้นมาจะขึ้นไปทีหลังพร้าทะเลก็เหมือนกับมะพร้าวทั่วไปนะครับเราเคยผ่ามานหนึ่งข้างในก็เป็นจาวเหมือนกันนะครับแต่ที่ที่พิเศษเนี่ยก็คือมันเม็ดเนี่ยมันเป็นเม็ดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกของตระกูลปาล์ม แล้วก็เป็นไม้ที่เรียกว่าหายากก็ว่าได้เกิดที่ที่เดียวในโลกที่หมู่เกาะซีเชลซึ่งหมู่เกาะนี้ได้ปิดประเทศไม่ให้นำออกจำหน่ายมะพร้าวทะเลเนี่ยนานแล้วหลายปีแล้วผมโชคดีแรกๆเนี่ยไปเก็บมาก็ครั้งหนึ่งเขาก็อนุญาตให้สองลูกก็บินไปบินมานี่ครับเก็บจนเรามีจำนวนเนี่ยแล้วตอนนี้ที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยเราก็ได้ลากเปลี่ยน กับทวนพุทธศาสตร์ในโลกนะครับตอนนี้ก็แลกเปลี่ยนกันแล้วที่เซนต์กรนาอีกแห่งหนึ่งก็ที่รียูเนียนอยู่ในมาพูกอินเดียที่จริงก็อยู่ใกล้ๆกับซีเชลอะ่ะผมก็ถามเขาบอกว่าอยู่เป็นสวนพุทธศาสตร์ด้วยกันทําไมไม่ขอที่ซีเชลลล่ะก็บอกเขาไม่อนุญาตแล้วให้จัดในที่ผมเมื่อกี้นี้หยิบออกมาเนี่ยแล้วปอกง,ง่ายมากเพราะมันเริ่มเน่าแล้ว ตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือต้องไปเพาะนะครับแล้วก็วางไว้บนดินเนี่ยแหละให้รอรากลงไปแต่หลายต่อหลายคนเนี่ยปลูกแล้วจะผิดหวังเพราะว่าจะหยิบดูพอเส้นเส้นที่ลงไปนี่ขาดนี่ก็เป็นอาวาจบก,กันลูกดีเสียหายไปเลยราคาซื้อขายตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับเม็ดหนึ่งก็เรียกว่าเกือบเกือบหลักแสนแล้วล่ะ ถ้าเป็นต้นก็หลายแสนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่วนึุน่นเราเนี่ยจะพยายามปลูกให้มากที่สุดและให้เป็นแหล่งผลิตเม็ดอีกแห่งหนึ่งในโลกเพื่อสำหรับทุกๆคนในโลกนะครับลูกล่าเหมือนก้นคนคนะครับก็เ,เราเลยเลยเรียกว่าก้นก้นสาวนะครับชื่อฝรั่ง name, คขาไมนเนมเขาเรียกเ,เรียกว่าดับเบิลโคคอนัท ก็คือมะพร้าวสองลูกรวมกันเป็นลูกเดียวกันท่านจะเห็นว่าบางลูกเนี่ยจะใหญ่บางลูกเนี่ยจะเล็กก็เหมือนมะพร้าวอะ่ะบางบางพันธุก็ลูกเล็กบางพันธก็ลูกใหญ่ครับและที่พิเศษในลักษณะของเม็ดเนี่ยที่นี่ยังไม่อันเนี้ยมีลูกหนึ่งอาจจะมีสองเม็ดอยู่ในลูกเดียวกันเคยมีถึงขนาดสามเม็ดในลูกเดียวกันเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของเวลามัน,ม,น,ม,นมันเกิดขึ้นมา แต่ผสมเนี่ยเราต้องผสมด้วยมือช่วยจะปล่อยให้ผสมด้วยธรรมชาติเนี่ยก็คงจะไม่ได้จะเห็นว่าบางอันเนี่ยก็จะมีลูกเล็กๆอยู่ก็คือลูกที่ผสมใน,ในประเทศไทยนี่มีที่ที่เราที่เดียวไหมคะประเทศไทยที่จริงเท่าที่ผมทราบก็มีนะครับแต่ว่าไม่ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาเอ,อไปถึงไหนยังไงนะครับก็ไม่ไม่ไ,มได้ข่าวอันนั้น แต่ของเล่าเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นไม้ที่ให้ทุกคนเมื่อมาสวนนุ่นุนพัทยาเราเนี่ยได้มาชื่นชมมันจะเราจะปลูกอยู่ระหว่างเส้นทางที่รถชมวิวผ่านที่ท่านจะสามารถได้ได,ได้ได้ชมและได้เห็นจะเห็นว่ามีคอกอย่างเนี้ยที่จริงไม่ใช่กัญมะพร้าวหายอย่างเดียวกันว่าคนอาจจะคิดว่ามันมันดีก็เด็ดไปซะก่อนที่มันจะสุก เราต้องระวังเรื่องนี้ที่สุดข้างในมีน้ําครับเราเราเคยเราเคยผ่ามาดูทีแล้วครับถ้าอยากกินนี้แก้วเท่าไหร่ครับนี่ถ้าอยากกินน้ามะพร้าวแก้วนี้แก้วเท่าไหร่ครับก็ประมาณได้หลายแก้วครับกระแสนี่อ่ะแก้วละแสนนะครับประมาณนั้นครับผมครับขอบคุณครับ